ค่ะ ก็ในวิดีโอนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนในเรื่องของ เศษส่วนและการบวกลบคูณหารเศษส่วนนะคะ ในเรื่องที่จะสอนในคลิปนี้จะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกลบ คูณหารละคนของเศษส่วน ก็คือโจทย์ที่เราจะเจอต่อไปนี้นะคะ ในโจทย์นั้นจะใช้วิธีการทำ2ขั้นตอนนะคะ ก็คือ ในโจทย์ข้อนั้นอาจจะมี ทั้งบวกและลบหรือคูณหรือหารนะคะ จะเป็นโจทย์ที่ต้องใช้2เครื่องหมาย เราไปดูข้อตัวอย่างกันเลยนะคะ ข้อตัวอย่างครูจะใช้ข้อที่เป็นข้อคู่นะคะในการสอน เรามาดูข้อที่2 ข้อที่2บอกว่า มีน้ำมันอยู่6แกลลอนใช่ไหมคะ ในการทำโจทย์ปัญหาเนี่ยนักเรียนอย่างแรกก็คือต้องอ่านโจทย์ก่อน แล้วก็มาดูซิว่าโจทย์เขาถามอะไรให้อะไรมาบ้างใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็มาวิเคราะห์ว่า ไอ้ตรงที่โจทย์ถามอะควรจะใช้วิธีขั้นตอนอะไร โทษนะคะ ควรจะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบบวกลบหรือคูณหรือหารนะคะ ในการแก้ปัญหา เรามาวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้กันเลย ข้อนี้เขาให้มาว่ามีน้ำมันอยู่6แกลลอนใช่ไหมคะ ในแกลเขาบอกว่าแกลลอนละ5เศษ1ส่วน3ลิตร จากนั้นนำมาแบ่ง ใส่ขวดขวดละ1เศษ3ส่วน5ลิตรใช่ไหมคะ จะแบ่งได้น้ำมันกี่ขวด ซึ่งโจทย์ในข้อนี้เขาถามว่าอยากจะรู้ว่าแบ่งได้กี่ขวดใช่ไหมคะ แต่ก่อนนี้โจทย์ให้อะไรมาบ้างคะ มีน้ำมันอยู่6แกลลอน แกลลอนละ5เศษ1ส่วน3ลิตร แสดงว่านักเรียนต้องหาอะไรคะ จำนวนน้ำมันทั้งหมดว่า6แกลลอนมีทั้งหมดกี่ลิตรใช่ไหมคะ จากนั้นนำทั้งหมดมาแบ่ง ใส่ขวด ซึ่งแต่ละขวดต้องมีเท่าไหร่คะ1เศษ3ส่วน5ลิตร ซึ่งแบ่งเท่าเท่ากันก็จะใช้เครื่องหมายอะไรคะ หารใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือ ใช้อะไรคะ คูณเพื่อหาปริมาณทั้งหมด เรามาเริ่มวิธีทำเราต้องหาว่ามีน้ำมันอยู่ปริมาณทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ก็ เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนนะคะ ก็คือ มีน้ำมัน อยู่6แกลลอน 6 แกลลอน ให้อะไรมาอีกคะ แกลลอน ละ 5 เศษ1ส่วน3ลิตร ไอ้ตรงนี้มันเป็นคละอยู่ใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรคะ เป็นเกินได้เลยก็ได้นะคะ เพื่อขั้นตอนต่อไปจะได้สะดวกในการคำนวณ เปลี่ยนคละเป็นเกินก็คูณล่างบวกบนใช่ไหมคะ ก็3 5 15 15บวก1เป็น16ส่วนอะไรคะ3ลิตร ต่อไปเราต้องการหาปริมาณน้ำมันใช่ไหมคะ ทั้งหมดก็มีน้ำมันทั้งหมดเท่าไหร่คะ ตรงนี้เราจะใช้เครื่องหมายอะไรคะ คูณใช่ไหมคะ ก็คือ6คูณ16ส่วน3เราดูว่าตรงไหนตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้บ้าง ก็คือคู่3กับ6ใช่ไหมคะ ใช้แม่3หารก็3 1 3 3 2 6 ก็เหลือ2คูณ16ใช่ไหมคะ ก็จะได้32ลิตร ก็คือมีน้ำมันทั้งหมดเท่าไหร่คะ32ลิตร จากนั้นนำมาทำไมคะ นำมาแบ่งใส่ขวด ขวดละเท่าไหร่คะ1เศษ3ส่วน5ลิตร เสร็จแล้วแบ่งแล้วเราจะได้อะไรคะ ตามที่โจทย์ถามเลยก็จะแบ่งน้ำมันได้กี่ขวดคะ ก็คือเอาปริมาณน้ำมันทั้งหมดหารด้วย1เศษ3ส่วน5ว่าได้เท่าไหร่ ต่อไปตรงนี้นะคะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนค่าเป็นเกินแบบนี้ได้เลยนะคะ แบบข้างบนก็จะเป็น32หาร อันนี้เปลี่ยนค่าเป็นเกินก็1คูณ5ได้5ใช่ไหมคะ5บวก3เป็น8ส่วน5จากนั้น เปลี่ยนหารเป็นอะไรคะ ให้อยู่ในรูปการคูณ แล้วใช้ส่วนกลับใช่ไหมคะ ก็คือเป็น5ส่วน8คราวนี้เราดูว่าตรงคู่ไหนบ้างที่สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้บ้าง ก็คือ8กับ32ใช่ไหมคะ ใช้แม่8นะคะ ในการทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็8 1 8 8 4 32ใช่ไหมคะ ก็จะได้4คูณ5เป็น 20 ขวด ซึ่งข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ 20 ขวด นั่นเอง ค่ะ ต่อไปก็เป็นข้อที่ 4 เรามาอ่านโจทย์ก่อน ทุกครั้งต้องก่อนจะทำเราต้องอ่านโจทย์ก่อน ข้อ 4 บอกว่าแม่ซื้ออุปกรณ์ทำขนม โดยซื้อแป้งข้าวเจ้าใช่ไหมคะ 4/3 กิโลกรัม ซึ่งราคากิโลกรัมละเท่าไหร่คะ 48 บาท และซื้ออะไรอีกคะ แป้งข้าวเหนียว 5/6 กิโลกรัม ซึ่งแป้งข้าวเหนียวเนี่ยราคากิโลกรัมละเท่าไหร่คะ 24 บาท โจทย์ถามว่าแม่จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ว่าแป้งข้าวเจ้าเนี่ยซื้อเท่าไหร่คะ 3/4 กิโลกรัม กิโลกรัมละ 48 บาท เราก็ต้องคำนวณมาว่าไอ้แป้งข้าวเจ้าเนี่ยเราต้องจ่ายเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ก็คือกิโลกรัมละ ก็คือ 1 กิโลกรัม 48 บาท แล้วถ้า 3/4 กิโลกรัมจะเป็นกี่บาท เราก็ใช้ 3/4 ใช่ไหมคะ คูณด้วยราคาใช่ไหมคะ ต่อไปแป้งข้าวเหนียวก็คือ 5/6 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 24 บาท ก็เราจะได้คำนวณเงินออกมาว่าแป้งข้าวเหนียวใช้เงินเท่าไหร่ ก็คือ 5/6 คูณด้วย 24 ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ราคาแป้ง 2 อย่างใช่ไหมคะ แล้วก็รวมกันก็จะเป็นเงินที่แม่ต้องจ่ายไปใช่ไหมคะ เรามาดูวิธีทำอย่างแรกต้องหาอะไรก่อนคะ ว่าจ่ายค่าแป้งข้าวเจ้าไปเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ก็เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อน แป้งข้าวเจ้า โทษทีนะคะ ซื้อแป้งข้าวเจ้า 3/4 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละเท่าไหร่คะ 48 บาท คิดเป็นเงินเท่าไหร่คะ คิดเป็นเงิน เท่าไหร่ก็เอาจำนวนกิโลกรัมใช่ไหมคะว่าซื้อไปกี่กิโลกรัมก็คือ3/4กิโลกรัม คูณด้วยจำนวนราคา กิโลกรัมละ48บาท เรียบร้อยคราวนี้คูณอยู่ใช่ไหมคะให้นักเรียนจับคู่ตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำครูจะใช้แม่4ตัด48นะคะก็4 1 4 4อะไรได้48คะก็4 1 4 4 2 8ก็คือ12เพราะฉะนั้นก็จะเป็น3คูณเท่าไหร่คะ12ก็ได้36บาท คราวนี้ยังไม่เสร็จต่อไปซื้อแป้งข้าวเหนียวอีกใช่ไหมคะ ซื้อแป้งข้าวเหนียว อ๋อโทษทีค่ะ ซื้อแป้งข้าวเหนียว ต่อไปซื้อแป้งข้าวเหนียวเท่าไหร่คะ5/6กิโลกรัม ราคาเท่าไหร่คะ ราคาต่อกิโลกรัม ราคากิโลกรัม ละ24บาท คิดเป็นเงินเท่าไหร่คะ คิดเป็นเงิน ก็ใช้วิธีคูณเหมือนกับแป้งข้าวเจ้าเลยก็คือ5/6คูณ24คราวนี้เราก็จับคู่ตัดเป็นเศษส่วนต่ำ ครูจะตัดใช้ไม้6ตัด6กับ24นะคะเพราะว่ามันจะตัดกันได้ลงตัวก็เป็น6 1 6 6 4 24ก็จะเหลือ5คูณ4เป็น20บาทนั่นเอง ต่อไปยังไม่เสร็จใช่ไหมคะต้องหาว่าแม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท สุดท้ายโจทย์ถามแม่ จะต้อง จ่าย เงิน ทั้งหมด เท่าไหร่คะก็คือเอา จำนวนเงินที่จ่ายในแป้งข้าวเจ้าใช่ไหมคะ36บาท บวกกับจำนวนเงินแป้งข้าวเหนียวก็คือ20บาท รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ56บาทนั่นเอง ข้อนี้ก็เลยตอบเท่าไหร่คะ56บาท มาดูข้อที่6ข้อ6โจทย์บอกว่าอิงฟ้ามีเงิน 1,000 บาทใช่ไหมคะ ซื้อเสื้อ2/5ของเงินที่มีอยู่และซื้อกระโปรง2/5ของเงินที่เหลือก็คือต้องรู้กันว่าเหลือจากซื้อกระโปรงเท่าไหร่ใช่ไหมคะ และอิงฟ้าซื้อเสื้อและกระโปรงเป็นเงินเท่าไหร่อันนี้คือโจทย์ถามใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาดูสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คืออิงฟ้าเนี่ยมีเงิน 1,000 บาท ซื้อเสื้อ2/5ของเงินที่มีอยู่แสดงว่าซื้อเสื้อไปเท่าไหร่คะ2/5คราวนี้เราต้องแปลงประโยคนี้ หาออกมาหาค่าออกมาว่าซื้อเสื้อเท่าไหร่ให้ดูที่คำว่าของนะคะ ถ้าของแบบนี้คือเครื่องหมายอะไรคะคูณ เงินที่มีอยู่เท่าไหร่คะ 1,000 ใช่ไหมคะ วิธีทำในข้อนี้นะคะเราจะเริ่มก่อนว่าซื้อเสื้อเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ก็เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนก็คือ อิงฟ้า ทำไมคะมีเงิน 1,000 บาท ให้อะไรอีกคะ ซื้อเสื้อ ซื้อเสื้อ2/5อันนี้ครูขอแปลงเป็น เครื่องหมายคูณเลยนะคะของก็คือคูณ เงินที่มีอยู่เท่าไหร่คะ 1,000 บาท ใช่ไหมคะ ต่อไป เราต้องคำนวณว่าซื้อเสื้อไปเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ซื้อเสื้อไปเท่าไหร่ครูจะจับ5ตรงนี้นะคะ5ตัดกับ 1,000 ใช้ไหม5ตัด5แล้วก็ 1,000 จะหารกันได้ลงตัวก็เป็น5 1 5อันนี้5 2 10 5คูณ0ได้0 5คูณ0ได้0ตรงนี้ตัดกันจะได้200 200คูณ2ก็จะได้เท่าไหร่คะ400 บาท เพราะฉะนั้นซื้อเสื้อเท่าไหร่คะ400 บาท เหลือเงิน เพราะว่าเราต้องมาเอาคำว่า เพราะว่าเราต้องเอาเงินที่เหลือทำไมคะมาซื้อกระโปรงใช่ไหมคะ เหลือเงิน เท่าไหร่คะก็คือ 1,000 ตอนแรกมี 1,000 ซื้อกระโปรงไป400ก็ลบ400เหลือ600 บาทเพราะฉะนั้น เหลือเงิน600 บาท ต่อไปซื้ออะไรคะ ซื้อกระโปรง 2 ส่วน 5 ของก็คือคูณใช่ไหมคะ เงินที่เหลือก็คือเหลือเงินเท่าไหร่คะ600 บาท ต่อไป คำนวณซิว่าซื้อกระโปรงเท่าไหร่ ซื้อกระโปรงเท่าไหร่ ตรงนี้คุณจะใช้แม่ 5 ตัด 5 แล้วก็600นะคะ ก็5 1 5 5 1 5 6 ลบ 5 ก็จะเหลือ 1 ทดต่อไปเป็น 10 5 2 10 5 คูณ 0 ได้ 0 ก็จะเหลือ 120 คูณกับ 2 ก็จะเป็น 240 บาทนั่นเอง แต่ทำไมคะ ยังไม่เสร็จ โจทย์ถามว่าอิงฟ้าซื้อเสื้อและกระโปรงเป็นเงินเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ก็ อิงฟ้า ซื้อเสื้อ และกระโปรง เป็นเงิน เท่าไหร่คะ ก็คือเอา600บวก240เป็น840 บาทใช่ไหมคะ ตอบ ตอบ840 บาทนั่นเอง เสร็จแล้วนะคะสำหรับข้อที่6ต่อไปข้อที่8เรามาอ่านโจทย์ข้อที่8กันก่อนนะคะ ข้อที่8ลุงมีที่ดินทำไมคะ41ส่วน3ไร่ จากนั้นแบ่งให้ลูกไป11ส่วน3ไร่ใช่ไหมคะ ที่เหลือขายไปไร่ละ 50,000 บาท ลุงนึกขายที่ดินได้เงินเท่าใด อันนี้คือโจทย์ทำไมคะ โจทย์ถาม ต่อไป เรามาดูซิว่า เราควรจะใช้วิธีใดบ้างในการหาคำตอบ ตรงนี้โจทย์ให้อะไรมาคะ ลุงมีที่ดิน 41ส่วน3ไร่ แบ่งให้ลูกไป แสดงว่าแบ่งก็คือลบใช่ไหมคะ แล้วเอาส่วนที่เหลือทำไมคะ ขายไร่ละ 50,000 บาท ก็คือเราจะคำนวณออกมาว่าได้กี่บาทใช่ไหมคะ ก็คือต้องเอา จำนวนไร่ที่เหลือคูณด้วย 50,000 ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาแสดงวิธีทำกันเลย วิธีทำ เราต้องหาก่อนว่าเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมคะ โจทย์ให้อะไรคะ ลุง มี ที่ดิน 41ส่วน3ไร่ แบ่งทำไมคะ ให้ลูก ไป 11ส่วน3ไร่ เหลือที่ดินเท่าไหร่คะ ก็ใช้ลบใช่ไหมคะ เหลือที่ดินเท่าไหร่ ก็41ส่วน3ลบ11ส่วน3ซึ่งข้อนี้ตรงนี้เขาให้ส่วน3เท่ากันเลย เราก็เอาเศษทำไมคะ ลบกันได้เลย ก็จะเป็น30ส่วน3ใช่ไหมคะ สังเกตให้ดี เราสามารถตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ใช่ไหมคะ โดยใช้แม่3หารทั้งเศษและส่วน อันนี้จะได้3 1 3 3คูณ0ได้0ก็จะเป็น10อันนี้3 1 3เราจะได้เท่าไหร่คะ เหลือที่ดินกี่ไร่คะ10ไร่จากนั้นทำไมคะ ขาย เอาที่เหลือเนี่ย ขายไร่ละ 50,000 บาท โจทย์ถามอะไรคะ ลุงนึก ขายที่ดิน ได้เงินเท่าไหร่คะ ก็เอาจำนวนไร่คูณด้วยราคาต่อไร่ใช่ไหมคะ ก็คือ10คูณด้วย50,000เท่ากับเท่าไหร่คะ 500,000 บาทนั่นเอง ตอบ 500,000 บาท เสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้อที่8ต่อไปนะคะ จะเป็นข้อที่10สำหรับข้อที่10จะเป็นข้อสุดท้ายนะคะสำหรับวิดีโอนี้มาดูอ่านโจทย์ก่อนนะคะ พ่อแบ่งที่ดินให้ลูก2คนใช่ไหมคะ ลูกชายคนโตได้เท่าไหร่คะ3ส่วน8ไร่ น้องชายได้น้อยกว่าพี่1ส่วน4ไร่ ข้อนี้นะคะเขาไม่ได้ให้จำนวนไร่ของน้องมาใช่ไหมคะมาดูโจทย์ถามว่าพ่อแบ่งที่ดินให้ลูกทั้งหมดกี่ไร่ คราวนี้สิ่งที่เราต้องหาก็คือจำนวนไร่ที่น้องชายได้ไปใช่ไหมคะมาดูวิธีทำ คราวนี้วิธีทำนะคะ เรารู้แล้วว่าพี่ชายคนโตเนี่ยได้ไป3/8ไร่ คราวนี้น้องได้น้อยกว่าพี่ แสดงว่าต้องใช้วิธีอะไรคะในการหาคำตอบ สมมุติครูให้อันนี้ เป็นที่ดินพ่อทั้งหมด ใช่ไหมคะ โทษทีค่ะ ที่ดินของพี่ชายคนโตที่ได้ไป3/8ไร่ ใช่ไหมคะ อันนี้ของพี่ ส่วนของน้องได้เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ทำไมคะ ได้น้อยกว่าพี่ก็คือ ได้น้อยกว่าพี่ก็คือไอ้ส่วนเนี้ย ที่ไม่ได้เนี่ย เท่าไหร่คะ1/4ไร่ แสดงว่า ทำไมคะ น้องได้เท่าไหร่คะ ก็คือ3/8ลบ1/4ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ที่ดินส่วนของน้องตรงนี้ออกมา วิธีทำโจทย์ให้อะไรมาคะ ลูกชายคนโต ลูกชายคนโต3/8ไร่ น้องชาย ได้ทำไมคะ น้อยกว่าพี่1/4ไร่ แสดงว่าน้องชายได้ที่ดินเท่าไหร่คะ น้องชาย ได้ที่ดิน เท่าไหร่คะ ก็คือ3/8ลบ1/4โทษทีนะคะ อันนี้เป็นเลข8จากนั้น ลบกันตัวส่วนยังไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ก็จะต้องทำ4เป็น8ก็เป็น1/4ตรงนี้ใส่วงเล็บคูณ2ทั้งเศษและส่วนใช่ไหมคะ เพื่อทำ4ตัวนี้ให้เท่ากับ8ก็จะเป็น3/8ลบ2ส่วนเท่าไหร่คะ8ก็จะได้เท่าไหร่คะ1/8ไร่ แสดงว่าน้องได้ที่ดินเท่าไหร่คะ1/8ไร่ คราวนี้โจทย์ถามอะไรคะ พ่อแบ่ง ที่ดิน ให้ลูกทั้งหมด เท่าไหร่คะ ก็คือเอาของพี่ชายก็คือ3ส่วน8บวก1ส่วน8เท่ากับเท่าไหร่คะ4ส่วน8ตรงนี้สังเกตให้ดีเราสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ใช่ไหมคะ โดยเอาแม่4หารทั้งเศษและส่วนก็4 1 4 4 2 8จะเท่ากับ1ส่วน2ไร่นั่นเอง ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ1ส่วน2ไร่นะคะ แล้วก็สำหรับข้อ10นะคะ ตอบ1ส่วน2ไร่ แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่ครูจะทบทวนให้กับนักเรียนก็คือทุกครั้งเวลาเราตอบคำตอบเนี่ย ขอให้นักเรียนตอบให้อยู่ในรูปอย่างง่าย อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือตอบเป็นอะไรคะ เศษส่วนอย่างต่ำ หรือถ้าข้อนั้นเป็นเศษส่วนต่ำแล้ว แต่อยู่ในรูปของอะไรคะ เศษเกินให้นักเรียนปรับเป็นจำนวนคละด้วยนะคะ ก็สำหรับข้อตัวอย่างนะคะ ที่ครูสอนไปนะคะ ทั้งหมด5ข้อ ก็ข้อไหนไม่เข้าใจนักเรียนก็ให้ย้อนทบทวนนะคะ ว่าตรงไหนบ้างที่เราไม่เข้าใจนะคะสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบการสอนในเรื่องของโจทย์ปัญหาเศษส่วนการบวกลบคูณหารละคนของเศษส่วนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ